สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอ แนะนำนะครับการใช้เว็บไซต์ iTech เบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจกันก่อนนะครับ เมื่อเรากดคำว่าแพ็กเกจนะครับจะมี Pop up โชว์ขึ้นมานะครับจะมีในส่วนของแฟรนไชส์นะครับและก็โปรแกรม ในส่วนของแฟรนไชส์ก็จะเป็นการซื้อ Profit Sharing จากทางบริษัทนะครับแล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับ จะเป็นในส่วนของการซื้อระยะเวลาการใช้ระบบของ iTech นะครับ ในหน้าของแฟรนไชส์นะครับก็จะมี4ตัวเลือกให้เราได้เลือกซื้อกันนะครับ ตัวเลือกแรกนะครับก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 100,000 USDT นะครับไปจนถึงสูงสุดนะครับอยู่ที่3ล้าน USDT นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็จะมี3ตัวเลือกให้เราได้เลือกซื้อกันนะครับ จะมีตั้งแต่แพ็กเกจบอลนะครับไปจนถึงแพ็กเกจโกนะครับแพ็กเกจบอลนะครับ ระยะเวลาการใช้งานระบบนะครับ1เดือนนะครับอยู่ที่30 USDT นะครับ แพ็กเกจ Silver นะครับระยะเวลาการใช้ระบบ6เดือนนะครับอยู่ที่150 USDT นะครับ และแพ็กเกจ Gold นะครับระยะเวลาการใช้ระบบอยู่ที่1ปีนะครับ ราคา240 USDT นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับเราไปดูในส่วนของ Wallet กันบ้างนะครับ ในส่วนของ Wallet นะครับจะมี3ส่วนด้วยกันนะครับจะมีในส่วนของ Dashboard Balance และก็ History นะครับ ส่วนแรกนะครับเราจะไปดูในส่วนของ Dashboard กันก่อนนะครับ ในส่วนของหน้า Dashboard นะครับก็จะมี ช่องอยู่6ช่องนะครับ ให้เราดูข้อมูลนะครับช่องแรกนะครับจะเป็นในส่วนของ การดูตำแหน่งของตัวเองนะครับว่าตัวเองอยู่ที่แรงค์ไหนนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับจะเป็น total wallet นะครับ ในส่วนนี้จะโชว์ยอดเงินนะครับของเราในเว็บ iTech ทั้งหมดนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็น Trade Daily Profit นะครับส่วนนี้นะครับก็จะ โชว์นะครับในส่วนของกำไรนะครับที่เราเทรดได้กำไรต่อวันนะครับ สำหรับ Binary Bonus นะครับก็จะโชว์ในส่วนของ โบนัสนะครับจาก Binary นะครับ จะโชว์เป็นแบบ Real Time วันต่อวันนะครับ สำหรับ IB Bonus นะครับก็จะโชว์ในส่วนของโบนัสในส่วนของ Unilevel นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการโชว์ นะครับ ในส่วนของ Pool Share Bonus นะครับสำหรับคนที่ซื้อ Profit Sharing จากทางบริษัทนะครับก็จะโชว์ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับเราไปดูในส่วนของ Balance กันบ้างนะครับ ในส่วนของ Balance นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการโชว์ยอดเงินใน Wallet ของเราทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับในการ ฝากเงินเข้าเว็บ iTech นะครับ และก็ถอนเงินออกจากเว็บ iTech นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ จะสามารถที่จะ ฝากเงินเข้านะครับ หรือถอนออกได้สกุลเงินเดียวนะครับ ก็จะเป็น USDT นะครับ โดยมี ให้เราเลือกใช้ได้ 2 เครือข่ายนะครับ ก็จะเป็น ERC 20 นะครับ และ BEP 20 นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ เรามาดูในส่วนของ History กันบ้างนะครับ ในส่วนของ History นะครับ ก็จะโชว์ transaction ต่างๆนะครับ ที่เรา ได้รับ Profit จากทางเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่น Binary Profit นะครับ ถ้าเราต้องการดูในส่วนอื่นนะครับ ให้เรากดตรงรูปกรวยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ว่าจะดูในส่วนไหนนะครับ จะมีโชว์ในส่วนของ Binary นะครับ IB โปรแกรมนะครับ Deposit แล้วก็ Withdraw นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ให้เราไปดูในส่วนของ Benefit นะครับ ในส่วนของ Benefit นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การดู ในส่วนของ การตลาดนะครับ แล้วก็เป็น Pool Share นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการเข้าไปเอาลิงก์ในการ แนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับ Pop up ขึ้นมานะครับ จะมีในส่วนของ Binary นะครับ ก็เราสามารถเข้าไปดูผังของตัวเองนะครับ ในผัง Binary ได้นะครับ ในส่วนของผู้แชร์นะครับ ก็จะเข้าไปดูในส่วนของ แชร์ที่เราได้รับนะครับ ในการซื้อ Profit Sharing จากทางบริษัทนะครับ ในส่วนที่ 3 นะครับ ในส่วนของ IB นะครับ เราก็เข้าไปดูผัง Unilevel ได้ในส่วนนี้นะครับ สำหรับ Referral นะครับ สำหรับหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าสำหรับที่เราเข้าไปเอาลิงก์การแนะนำของเรานะครับ หรือ Referral Link ของเรานะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ในส่วนของ Account นะครับ เมื่อเรากดคำว่า Account แล้วนะครับ จะมี Pop up ขึ้นมานะครับ จะมีในส่วนของ Change Password นะครับสำหรับให้เราเข้าไปเปลี่ยน Password กันนะครับ สำหรับในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีให้เรากรอกนะครับ Password เก่าที่เราสมัครนะครับ และ New Password นะครับ ให้ใส่ Password ใหม่ นะครับ 2 ช่องด้านล่างนะครับ เมื่อเรา ทำการใส่ Password ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด Confirm นะครับ รหัสก็จะ Reset อัตโนมัตินะครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ใน Line OA ของบริษัทหรือ กับทางผู้แนะนำท่านได้เลยนะครับ